สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์ดูดวง 12 ราศี โดยอาจารย์สรุดา Dr. Fortune จากช่อง Saruda Fortune Professor ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงราศีเมษประจำเดือนมิถุนายน 2563 โดยการพยากรณ์นี้ยึดถือบุคคลที่มีลัคนาเกิดราศีเมษเป็นหลัก แต่ชาวราศีเมษหรือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ก็สามารถพิจารณาคำทำนายนี้ประกอบไปได้ด้วยเช่นกันค่ะ โดยที่การพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมของดวงชะตาบุคคลราศีเมษไม่ได้ระบุไปที่ดวงชะตาของบุคคลท่านใดท่านหนึ่งเป็นการเฉพาะเจาะจง ดังนั้นขอให้ท่านรับชมเป็นภาพกว้างๆทั่วๆไป เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต หรือการตัดสินใจในช่วงนี้ค่ะ ขอเริ่มต้นจากการพยากรณ์ภาพรวมสถานการณ์ทั่วไปของบุคคลลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษจากไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่ใบแรกตัวตนของคุณได้ไพ่ The Wheel ไพ่ The Wheel บ่งบอกถึงการที่คุณจำเป็นจะต้อง พิจารณาตัวเอง ปรับปรุงตัวเอง มีการจะต้องเปลี่ยนแปลงในเรื่องต่างๆอยู่มากมายในวิถีชีวิตของคุณในช่วงนี้ โดยเฉพาะอาจจะเป็นเรื่องการงาน เพราะว่าไพ่ใบที่2ได้ไพ่Eight of Chalices หมายถึงการที่คุณอาจจะต้องพยายามที่จะต้องปรับตัวเองทำใจเพื่อให้เกิดความพึงพอใจในเกี่ยวกับการงาน การงานที่อาจจะต้องไม่ได้ดังใจ การงานที่คุณอาจจะต้องทำงานอยู่ที่บ้าน เนื่องจากไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Wheel เป็นการที่ว่านั่งทำงานผ่านสื่อสังคมโซเชียลหรือว่าผ่านคอมพิวเตอร์เป็น network ทางออนไลน์ คุณไม่สามารถที่จะได้ดังใจเหมือนเดิมที่จะต้องเดินทางออกไปไหนไปทำนอกบ้านนะคะ ในอิทธิพลของไพ่ใบที่3นะคะ ก็จะเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการไม่ได้ดังใจ เป็นไพ่ที่คุณอาจจะ มีเรื่องที่ทำให้คุณคิดว่าคุณอยากจะพัฒนาอยากจะก้าวหน้าอยากจะพึงพอใจในงานมากกว่านี้ แต่เท่าที่คุณได้มา คุณอยากจะได้มากกว่าไม่พอใจกับสิ่งที่คุณมีอยู่ในปัจจุบัน เรื่องการงานหรือไม่ก็เป็นเรื่องการดำเนินชีวิตทั่วๆไปในช่วงนี้ ที่คุณอึดอัดคับข้องมีข้อจำกัดไม่ได้ดังใจ ดังนั้นนะคะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะเป็นเดือนที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ แล้วก็ในอดีตเนี่ยคุณอาจจะอยากจะเป็นคนใหม่ ปรับปรุงตัวเองใหม่นะคะทำอะไรใหม่ๆ เพื่อเปลี่ยนตัวเอง แต่ว่าเนื่องจากว่าสภาพสังคมแวดล้อมนะคะ ไม่เอื้ออำนวยทำให้คุณรู้สึกเครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับอึดอัดคับข้องนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ ในอนาคตมันก็มีโอกาสนะที่คุณในอนาคตก็คือเดือนหน้าเดือนนี้ถึงเดือนหน้าเนี่ยนะคะ มันก็มีโอกาสที่คุณก็ยังจำเป็นจะต้องปรับตัวเองไม่อย่างนั้นถ้าปรับตัวเองไม่ได้คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณเครียดคุณวิตกกังวลคุณอาจจะเจ็บป่วยมากกว่าเดิมนอกจากนอนไม่หลับแล้วเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะแล้วก็อาจจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับการที่ว่าไม่หมดกำลังใจในการดำเนินชีวิตหมดกำลังใจในการทำงานหรือกระทำกิจกรรมต่างๆในชีวิต ดังนั้นนะคะ ขอให้คุณนะคะพยายามแก้ปัญหาโดยใช้หลักเหตุผลนะคะมีสติเข้าไว้ในการแก้ปัญหาค่ะปัญหารอบตัวเนี่ยมันเป็นปัญหาเป็นจากปัจจัยภายนอกเป็นหลักซึ่งคุณไม่สามารถที่จะช่วยได้แต่ขอให้คุณใช้สติประสบการณ์เดิมๆที่คุณเคยมีอยู่สร้างมาแต่อดีตเนี่ยนะคะมาสร้างตัวตนใหม่ของคุณพัฒนาตัวตนใหม่ของคุณในช่วงภาวะวิกฤตนี้ซึ่งตอนนี้นะคะไม่มีใครช่วยคุณได้นะคะคุณต้องช่วยตัวเองคุณต้องสามารถที่จะ ใช้สติปัญญาไหวพริบและประสบการณ์ที่ผ่านมาในการที่จะช่วยเหลือตัวคุณเองให้ได้นะคะ ถ้า สถานการณ์แวดล้อมเนี่ย ไม่มีคนในสังคมมาช่วยคุณได้คุณจำเป็นจะต้องพัฒนาตัวเองในช่วงวิกฤตโควิดที่อยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะพัฒนาตัวเองในหลายๆด้านในการเรียนรู้ทางสื่อสังคมออนไลน์นะคะเรียนรู้ในการที่จะทำงานทางออนไลน์ทำงานที่บ้าน work from home นะคะแล้วคุณจะมีโอกาสนะคะที่จะได้รับการติดต่อคุณคาดหวังอะค่ะที่จะได้รับการติดต่อด้านการงานใหม่ๆเข้ามานะคะเพราะว่าได้ไพ่ Six of Pentacles อยากจะมีคนช่วยเหลือนะคะให้การสนับสนุนด้านการงานไพ่สรุปนะคะได้ไพ่Two of Pentacles มันเหมือนคุณถ้าได้งานมานะคะก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะมาบรรเทาเบาบางเรื่องการเงินของคุณที่ตอนนี้ก็จะต้องหมุนเงินอยู่นะคะ เข้ากระเป๋าซ้ายก็ออกกระเป๋าขวานะคะเงินแต่ว่าต่อไปเนี่ยมันมีโอกาสที่ สถานการณ์ทางการเงินสถานะทางการเงินจะดีขึ้นนะคะในระยะยาวนะคะคุณต้องปรับตัวค่ะปรับตัวให้เข้ากับงานใหม่ที่จะต้อง มีวิถีการทำงานใหม่ๆวิธีการทำงานใหม่ๆนะคะไลฟ์สไตล์ใหม่ๆเพื่อที่คุณจะสามารถเข้ากับกลุ่มสังคมในการทำงานใหม่นี้ได้นะคะ ต้องปรับตัวเป็นหลักนะคะในเดือนนี้ เดี๋ยวขออาจารย์ดูเรื่องรายละเอียดในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะโดยเฉพาะเจาะจงไปขอเลือกไพ่การงานมา3ใบนะคะ ด้านการงานนะคะใบแรกได้ไพ่ Temperance ต้องเปลี่ยนแปลงอะค่ะชีวิตตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นขึ้นลงลงนะคะใบที่2ได้ไพ่ Ten of Swords 10 ดาบนะคะก็เหมือนกับ9ดาบ4ดาบที่ขึ้นนะคะ4ดาบช่วงนี้คุณก็วิตกกังวลนอนไม่หลับ9ดาบก็ยิ่งเครียดนะคะเครียดในเรื่องวิถีชีวิตของคุณเรื่องงานของคุณเนี่ยค่ะนี่10ดาบก็ยิ่งโอ้โหอ่อนล้าอ่อนเพลียมากขึ้นไปใหญ่เลยนะคะลุกไม่ขึ้นเลยมันเหมือนกับว่างานนะคะตอนนี้ไม่เดินชีวิตคุณก็ไม่รู้จะเป็นยังไงมันหนักมันหน่วงมันหมดหนทางไปหมดเลยแต่ว่าในอนาคตนะคะเรื่องการงานสรุปว่าจะดีค่ะจะเริ่มดีขึ้นนะคะในเดือนนี้เป็นต้นไปเดือนมิถุนาเพราะว่าได้ไพ่1ดาบนะคะถึงแม้จะเป็นไพ่1ดาบ Ace of Swords แต่ว่าเป็นดาบที่ดีเป็นดาบแห่งการเริ่มต้นการงานเดิมมันมีการล่มสลายไปมีการที่ว่า เหนื่อยล้าจนต้องหยุดชะงักไปแต่ว่างานใหม่จะมีเข้ามานะคะถ้าคุณปรับตัวเนี่ยงานใหม่เนี่ยจะเป็นงานที่เหมาะกับคุณแล้วคุณจะเริ่มต้นใหม่ได้ดีค่ะ ต่อไปเดี๋ยวขอดูเรื่องของการเงินขอโทษค่ะใช่ค่ะการเงินนะคะอีก3ใบนะคะ ว่าการเงินในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ใบแรกได้ไพ่ Hermit ต้องนิ่งๆเรื่องการเงินนะในช่วงอดีตที่ผ่านมาต้องหยุดชะงักใบที่2ได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ Knight of Wands มันเป็นเรื่องของคุณจะต้องต่อสู้คุณจะต้องก้าวไปหางานนะคะแสวงหางานเพื่อที่จะได้เงินมายิ่งคุณขยันมีความประพฤติที่ดีนะคะ ได้ไพ่สุดท้ายเนี่ยได้ไพ่เวรกรรมหรือไพ่ Judgment เนี่ยเขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับผลการกระทำของคุณ Action and Reaction ยิ่งคุณก้าวไปแสวงหางานใหม่ๆคุณขยันขันแข็งทำงานโดยไม่เกี่ยงงานนะคะว่าจะเป็นงานที่งานเล็กๆน้อยๆงานที่ได้เงินน้อยแต่สุดท้ายเนี่ยคุณก็จะได้ผลลัพธ์เรื่องข่าวดีที่ดีเรื่องงานเข้ามางานใหม่ๆเข้ามาค่ะแล้วงานใหม่ๆนั้นน่ะจะทำการเงินที่ดีมาสู่คุณนะคะในเดือนมิถุนายน 2563 นี้แรกๆการเงินก็หยุดชะงักเงินมันเป็นช่วงที่เงินไม่คล่องตัวแต่มันจะเริ่มมีการเงินที่ไหลสะพัดนะคะเนื่องจากไพ่อัศวินไม้เท้าเนี่ยมันมีงานใหม่ๆเข้ามาทำให้ได้เงินเข้ามาค่ะ ต่อไปนะคะดูเรื่องความรักอีก3ใบนะคะ ใบแรกได้ไพ่เดอะซัน ใบที่2ได้ไพ่ ราชินีถือถ้วยนะคะ Queen of Cups ใบที่3ได้ไพ่ The Chariot เรื่องความรักดีนะคะไม่มีปัญหาคุณยังมีความรักที่สดใสสมมุติคุณเป็นคนโสดเนี่ยนะคะคุณก็อาจจะมีความรักใหม่เข้ามานะหรือถ้าคุณแต่งงานแล้วนะคะหรือว่ามีคู่แล้วเนี่ยความรักนี้ก็ยังดีราบรื่นโรแมนติกอยู่นะคะคุณจะเป็นแม่บ้านแม่เรือนแล้วก็มีเสน่ห์ทำให้คู่ครองของคุณเนี่ยติดใจในเรื่องของการที่คุณมีรสมือดีนะคะเป็นแม่ครัวหัวป่าดูแลบ้านดูแลครอบครัวดีนะคะคุณจะชนะใจคู่ครองหรือ แฟนคุณนะคะในอนาคตเนี่ยคุณก็จะสามารถที่จะปรับตัวอยู่รอดเกี่ยวกับสถานการณ์ความรักที่มันอาจจะเคยมีเรื่องของความรักที่รุ่มรุ่มดอนดอนมาก่อนแต่คุณก็จะเอาชนะอุปสรรคทั้งหลายเรื่องความรักไปได้ค่ะ และนั่นก็คือการพยากรณ์ทั้งหมดนะคะของดวงชะตาบุคคลลัคนาราศีเมษประจำเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2563 หากท่านสนใจรับการพยากรณ์แบบละเอียดเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์สรุดา ดร.ฟอร์จูน กรุณาติดต่อมาที่เบอร์ 0624745251 หรือที่ LINE ID เดียวกันก็คือ 0624745251 หรือที่ Facebook และแฟนเพจสรุดาฟอร์จูนค่ะ และสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม และหากท่านใดสนใจติดตามรับชมรายการครั้งต่อไป กรุณากด Subscribe กดกระดิ่ง รวมทั้งช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยนะคะ ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ